นี่คือนายกรัฐมนตรีคนที่2ในประวัติศาสตร์ของอินเดียนะ
ค่ะ
ฮะ
ครับที่ได้อยู่ต่อเนื่องกันถึง3สมัยแล้วก็มาจากการเลือกตั้งนะครับ
คนแรกใครครับอาจารย์
ที่ได้ตำแหน่งนี้เนี่ยก็คือยาวาฮาราเนรูนะครับที่
อืม
อ๋อ
ก็เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกนะครับตั้งแต่วันที่ได้รับเอกราชปี 1947 นะครับแล้วก็เป็นจนถึงเลือกตั้งได้3สมัยนะครับจนถึง
ค่ะ
1962 นะครับ
อา
นี้เนี่ยนเรนทรา Modi ก็ถือว่าเป็นสมัยที่3เป็นคนแรกนะครับแต่ว่า แน่นอนในความสำเร็จของนเรนทรา Modi เนี่ยมันก็มีหลายๆเรื่องที่เราเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับอย่างเช่นนะครับ จำนวนสสในโลกสภานะครับโลกสภาเนี่ยก็คือ สมาชิกรัฐสภาแบบที่เป็นสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เขามีที่นั่งทั้งหมด543ที่นั่งนะครับถ้าจะเป็นเสียงข้างมากพรรคเดียวจะตั้งรัฐบาลได้เนี่ยต้องได้เสียง272ที่นั่ง
อืม
ซึ่งในการเลือกตั้งปี 2012 เนี่ยนะครับทีมของนเรนทรา Modi ที่นำโดยพรรค BJP เนี่ยเคยได้เสียงถึง303ที่นั่ง
อืม
แต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ย BJP เสียงคะแนนนิยมลดลงมาเหลือเพียงแค่240ที่นั่งเท่านั้นเองนะครับ ก็ลดลงมาที่นั่งหายไปสสหายไป63คน
อือฮึ
นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับเพราะเท่ากับว่า คนที่เคยนิยมเขาประมาณ1ใน3เนี่ยหายไปเลย
ค่ะ
โอ้
ในขณะที่คู่แข่งนะครับก็คือ Indian National Congress Indian National Congress เนี่ยเดิมนะครับคราวที่แล้วสสมีแค่52ที่นั่งเที่ยวนี้เพิ่มขึ้นไปเป็น99ที่นั่งนะครับหรือว่าคะแนนนิยมของ Indian National Congress เนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า 20% เพราะฉะนั้นตรงนี้มันทำให้เราต้องเห็นแล้วล่ะว่าเอ๊ะผู้นำที่อยู่มานานนะครับอย่างนเรนทรา Modi ต่อเนื่องกันมา2สมัยเนี่ยผลงานต่างๆมากมายนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของระบบสวัสดิการสังคมนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของนโยบายการต่างประเทศนะครับแต่ไปไปมาๆเนี่ยถึงแม้คะแนนนิยมยังมากที่สุดอยู่แต่มันเป็นคะแนนนิยมที่เริ่มเห็นแล้วล่ะว่ามันลดตกต่ำลง
ค่ะ
อืมทำไมอะครับอาจารย์
ที่เป็นอย่างนี้เนี่ยแน่นอนส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า เที่ยวนี้ด้านหนึ่งนะครับถ้ามองแบบ BJP นะเขาก็จะบอกว่าโอ๊ยที่มันเป็นแบบนี้มันไม่ใช่เพราะว่าเขาได้คะแนนเสียงนิยมน้อยลงนะแต่เพราะว่าคนออกมาเลือกตั้งน้อยลง
อ๋อ
อืม
ต้องอย่าลืมนะครับเพราะก็พวกนี้เวลาอย่างนี้ก็จะโทษฟ้าโทษฝน
<laughs>
เพราะว่าอะไรเพราะว่าโอ๊ยเที่ยวนี้คนออกมาแค่ 60% เองเลือกตั้ง
ค่ะ
มี turn out เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะครับเขาบอกว่าตัวเลขของการ turn out เที่ยวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก600กว่าล้านนะครับ 602 ล้านนะครับ
อืม ค่ะ
60% ของผู้ไปใช้สิทธิ์ออกมาเลือกตั้งเนื่องจากในอินเดียตอนนี้อุณหภูมิมันสูงมาก
อ
อุณหภูมิ
อืมื
มร้อนมาก
โทษฟ้าโทษฝนจริง
อืมอืม
ท่านอาจจะได้ยินนะครับว่านิวเดลีเนี่ยอุณหภูมิพุ่งขึ้นไป52องศาเซลเซียสนะครับเพราะนั้นคนจำนวนหนึ่งก็ไม่ออกมาเลือกตั้งมันร้อน
ๆค่ะ
อืม
นะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าการเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนแคมเปญหาเสียงในห้วงเวลาสุดท้ายที่อินเดียเนี่ยเลือกตั้งกันยาวมากนะฮะ
อืม
อืม
อินเดียเนี่ยเริ่มเลือกตั้งครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับdate of poll ของเฟสแรกเนี่ยเริ่มวันที่ 19 เมษายน ในขณะที่เฟสที่ 7 นะครับสิ้นสุดวันสุดท้ายเนี่ยเลือกตั้งวันที่ 1 มิถุนายน เพราะฉะนั้นเขาเลือกตั้งกันเมษาพฤษภามาจนถึง 1 มิถุนา
อืม
มันกินเวลาแบบ 6-7 สัปดาห์ เพราะฉะนั้นในช่วง 6-7 สัปดาห์นี้หลังจากที่เลือกตั้งครั้งแรกไปใช่ไหมครับมันก็มีโพลมันก็มีการสำรวจความคิดเห็นของแต่ละพรรคการเมืองอ่ะแล้วเขานเรนทรา Modi ก็เริ่มรู้แล้วล่ะว่าเฮ้ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในเฟสแรกเนี่ยโดยเฉพาะที่อุตตรประเทศซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญของการเลือกตั้งเนื่องจากมีสสถึง 80 คนนะครับกับที่ทมิฬนาดูเนี่ยที่มีสสตั้ง 39 คนเนี่ยพรรค BJP ไม่ได้คะแนนนิยมอย่างเคย
อืม
เพราะฉะนั้นเดิมนโยบายการหาเสียงของเขานะครับเน้นเขาใช้คำว่า Modi เขาใช้คำว่า Modi guarantee นะครับแคมเปญคือ Modi guarantee นะครับ Modi guarantee เนี่ยเขาก็จะไปเล่าถึงเรื่องเศรษฐกิจที่โตมาในอดีตมันโตยังไงใช่ไหมครับนโยบายสังคมของเขาที่ทำเรื่องสวัสดิการสังคมมันดียังไงนะครับเขาทำให้ความภาคภูมิใจในการเป็นคนอินเดียในเวทีโลกเนี่ยมันโตยังไงเนี่ยไอ้นี่คือสิ่งที่เขาหาเสียงมาโดยตลอดแล้วมันก็ทำคะแนนมาซะจนทุกคนคิดว่าเที่ยวนี้ก็น่าจะแลนสไลด์ถูกต้องไหม
อืม
อือฮึ
ครับ
ที่เฟสแรกเลือกตั้งแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย Modi เริ่มพลิกขั้วครับโดยใช้วิธีการไปโจมตีพรรคคองเกรสแทน
อืม
แทนที่จะเน้นพูดถึงนโยบายที่ดีของตัวเองกลับไปพูดถึงโจมตีคองเกรสโดยไปบอกคองเกรสว่าเนี่ยคองเกรสอ่ะ เขาเรียกอะไรล่ะ ไปเอาใจมุสลิม
อือฮ
อืม
ซึ่งมุสลิมเนี่ยึถือว่าเป็น ประชากรส่วนน้อยในอินเดียนะครับมีประชากรที่นับถือศาสนามุสลิมประมาณ200ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าเนี่ย ตัวของคองเกรสเนี่ยเคยไปพูดไว้ใช่ไหมล่ะว่า มุสลิมเนี่ยจะกลายเป็นเหมือนกับ first priority จะกลายเป็นคนที่มีสิทธิ์เป็นอันดับแรกในการเข้าถึงทรัพยากรของอินเดีย
อือฮึ
ซึ่ง ไอเนี่ยมันเป็นคำพูดที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันเป็น misinformation ครับ
อืม
อืม
มันเป็น misinformation เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยนะครับสิ่งที่คองเกรสเคยพูดตั้งแต่สมัยเรียกร้องเอกราชนะครับโดยมหาตมาคานธีเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงแต่เฉพาะมุสลิม เขาพูดถึงผู้หญิงเด็กกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนนอกวรรณะว่ากลุ่มเหล่านี้กลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่ม vulnerable พวกนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงทรัพยากรเป็นอันดับแรก
อืม
แต่ Modi เลือกที่จะตัดข้อความเรื่องผู้หญิงเด็ก
อืม
คนที่อยู่ในนอกวรรณะออกไปแต่เน้นไปที่มุสลิมอย่างเดียวแล้วก็ทำให้คนเข้าใจเสมอว่าคอนเกรสเนี่ยเอาใจคนนับถือศาสนาอิสลาม
อืม
ซึ่งเป็นคนน้อยของประเทศ
ค่ะ
ปรากฏสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแทนที่จะไปปลุกกระแสคนฮินดูแล้วอยากจะให้ไปเลือกสนับสนุนนเรนทรา
อืม
Modi กลับกลายเป็นว่าคนฮินดูเองก็รู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งที่ Modi พูดไม่ถูกต้องนะ
อืม
อืม
ครั้งนี้เริ่มถึงขนาดบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นอวตารของเทพเจ้าฮินดูด้วยซ้ำ
อืม
โอ้
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
สายมู
กลายเป็นนอกจากจะทำให้คนรู้สึกว่าเอ๊ะ คุณกลายเป็นฮินดูหัวรุนแรงอย่างที่เขากล่าวหากัน
อืม
อืม
คนก็ไม่อยากเลือกละส่วนหนึ่งถูกต้องไหม
อืม
ครับอาจารย์ครับเรื่องของวิหารฮินดูที่เขาบอกว่าไปสร้างเนี่ยมีผลหรือเปล่าฮะ
ใช่เรื่องของวัดพระรามที่เมืองอโยธยาด้วยเช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าตัวของนเรนทรา Modi เนี่ยจะเป็นสมัยที่สามารถที่จะจัดการได้นะครับศาลสูงสุดตัดสินนะครับว่ามัสยิดบาบรีเนี่ยด้วยกรรมสิทธิ์ของที่ดินนะครับที่ดินตรงนี้ต้องเป็นของประชาคมคน พราหมณ์ฮินดูนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีการตกลงกันนะครับว่าให้Board of Trustee ของคนที่ดูแลเมืองเนี่ยย้ายมา มัสยิดบาบรีออกไปแล้วก็ไปสร้างที่ใหม่ซึ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
มัสยิดบาบรีซึ่งอยู่มา500กว่าปีเนี่ยก็ถูกพัฒนาใหม่กลายเป็นวัดพระรามแล้วตัวของ ถ้าเป็นเทียบกับวัดไทยก็คือ วัดยังสร้างไม่เสร็จอะแต่
อืม
อืม
ว่าต้องปักนิมิตก่อนเพื่อบอกว่านี่เป็น เขตขันธสีมานะครับเป็น
อ๋อ
พระเนี่ยนเรนทรา Modi ก็ไปคล้ายๆตัดลูกนิมิตแบบนี้นะครับก็คือไป
อืม
บวงสรวงเทพเจ้าว่าให้มาอยู่ที่วัดได้แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ช่วงเวลานี้ด้วยซึ่งก็กล่าวว่าจะเรียกเสียงได้เต็มที่ถูกต้องไหมครับ
อือฮึ
คนเต็มที่คนฮินดูน่าจะออกมาสนับสนุนเต็มที่แต่ปรากฏในเขตที่เป็นเขตที่ตั้งของวัดพระรามเองเนี่ยพรรค BJP ก็ได้คะแนนเสียงน้อยลงนะครับ
โอ้
โอ้
ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าคนที่เป็นคนฮินดูเองก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยคนฮินดู ในอินเดียเนี่ย เขาคนส่วนใหญ่คือคนนอกวรรณะนะ คนนอกวรรณะนี่คือคนไทยเรายังนิยมเรียกด้วยคำที่ล้าหลังมากๆว่าจันทานนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคำที่ถูกต้องจริงควรจะเรียกว่าทลิตนะครับจันทานนี่เป็นคำเหมือนกับคำดูถูกเหยียดหยามนะครับเพราะฉะนั้นเราพยายามเลี่ยงการใช้คำว่าจันทานเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นคนเหล่านี้พอเห็น
ทัน
กระแสฮินดูแรงๆมาเนี่ยแล้วฉันเกิดเป็นคนนอกวรรณะฉันเป็นทาลิตฉันเป็นจันทานเนี่ยชีวิตต่อไปฉันจะเดือดร้อนหรือเปล่า
โอ้
อืม
ค่ะ
เพราะนั้นแทนที่จะสนับสนุนพรรค BJP เขาก็เลยกลับไม่สนับสนุนพรรค BJP ครับ
อืม
แล้วพอมันมีการขุดค้นไปเรื่อยๆว่าโอ้ไปไปมาๆเนี่ยมันมีเรื่องของ มันมีเรื่องของการใช้ misinformation อย่างนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าคนจำนวนหนึ่งก็รู้สึกว่าเอ๊ะคอนเกรสอาจจะเหมาะสมกว่าที่ใช้นโยบายแบบ moderate เมื่อเทียบกันนะครับกับนเรนทรา
อืม
Modi
อืม
นะครับที่
อืม
ค่อนข้างที่จะไปทางฮินดูหัวรุนแรงนั่นก็เลยทำให้ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคะแนนเสียงแทนที่จะเป็น แลนสไลด์นะครับคือหลังๆนี้ใครประกาศตัวแลนสไลด์เนี่ยหลายๆประเทศนี่ก็อกหัก
ก็เห็นมีแลนสไลด์ก็ที่เม็กซิโกใช่ไหมฮะอาจารย์ที่ประธานาธิบดีผู้หญิงคนแรกของเม็กซิโก
ใช่ อันนั้นแลนสไลด์จริงแต่
อันนั้น
อ่าฮะ
ที่เหลือ ไม่ค่อยแลนสไลด์เท่าไหร่นะครับ
อืม
โอ้แต่ฟังแล้วผิดฟอร์มมากเลยนะคะที่ Modi หันมาใช้วิธีสาดโคลนแบบนี้
อาจารย์ ใช่ อืม
และก็อนาคตล่ะคะอาจารย์คะเพราะว่าดูเหมือนกับว่าเขาไม่ได้เสียงข้างมากพอที่จะจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวด้วย
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นบทบาทของฝ่ายค้านจากเดิมที่มันง่อยมากนะครับโดยเฉพาะใน
ฮะ
อืม
หลังการเลือกตั้งปี 2019 ถึงปี 2024 เนี่ยเราจะเห็นรัฐสภาอินเดียซึ่งโอ้โหเมื่อก่อนมันมีสีสันมาก
ค่ะ
ตอนช่วง 5 ปีที่ผ่านมานี่คือ ฝ่ายค้านแทบจะทำอะไรไม่ได้นะครับ
อืม
เราก็จะได้เห็นฝ่ายค้านที่คึกคักเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น
อืม
แล้วมันจะกลายเป็นความวุ่นวายไหมครับอาจารย์แล้วเขาจะมีการแบบยุบสภาไหมครับแบบบ้านเราไหมฮะ
แน่นอนว่ามันก็คงจะทำให้การบริหารประเทศมีความวุ่นวายมากยิ่งขึ้นแต่ว่านั่นมันก็เป็นความสวยงามของประชาธิปไตยใช่ไหม
อื
โอ
ม
ใช่ว่าเสียงส่วนใหญ่แล้วจะทำอะไรก็ถูกต้องไปหมดก็ยังมีส่วนน้อยที่มีพลานุภาพเพียง
้ อืม
อืม
พอในการที่จะทัดทานในการที่จะคัดค้านนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ทุกคนก็ เอออไปกับพรรคที่ได้คะแนนเสียงข้างมากนะ
อืม อืม
และ
อืม
ค่ะ
ที่สำคัญก็คืออันนึงที่เราเห็นเป็นปรากฏการณ์ในอินเดียสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยเลยก็คือ เทคโนโลยีถูกเอามาใช้เพื่อที่จะบิดเบือนผลการเลือกเพื่อที่จะเอามาใช้ในการที่จะรณรงค์หาเสียงแบบ
อืม
ไม่ถูกต้องตามหลักจริยธรรมนะครับ
ค่ะ อืม
อืมเขามีการเปลี่ยนหีบไหมครับแบบบางประเทศเงี้ยฮะ
ไม่ได้มีการเปลี่ยนเพราะว่าที่อินเดียเนี่ยมันเป็นเครื่องมือครับมันเป็นเครื่องมือลงคะแนนมันไม่ได้เป็นบัตรลงคะแนนแบบหลักนะครับเขาใช้เครื่องมือที่
อืม
ไปเจาะนะครับไปกดปุ่มแล้วมันก็จะบันทึกไว้ในเครื่องแล้วค่อยเอาเครื่องทั้งหมดเนี่ยกลับไปที่ตรงจุดศูนย์กลางเพราะฉะนั้นถึงแม้เขาจะมีการเลือกตั้ง7เฟสตั้งแต่กลางเดือนเมษาจนถึงวันที่1มิถุนา
ค่ะ
แต่เขาต้นนับคะแนนวันที่4มิถุนาแล้วเขาก็ประกาศผลได้เลยภายในวันที่4มิถุนาด้วยเช่นเดียวกัน
โอ
เออ
เพราะว่า
้
ใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะ นับคะแนนนะครับแล้วก็เครื่องมือเนี่ยไม่ต้องไปกลัวว่าจะแฮ็กได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ออนไลน์มันเป็น
ค่ะ อืม
สิ่งที่ต้องเอาเป็น on-site เป็น standalone นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครจะเข้าไปกวนระบบมันได้
อืม ค่ะ โอ้ค่ะ
โอ
สิ่ง้ ตัวกับการเลือกตั้งของอินเดียเที่ยวนี้ก็คือมันมีเอาเทคโนโลยี deepfake ครับ
โอ้ค่ะ
สุดยอดเลย
คือต้องเพราะว่าฮอลลีวูดเนี่ย อิทธิพลสูงมากต่อความคิดของคนอินเดียนะครับเพราะฉะนั้นเขาเอาเทคโนโลยี deepfake เนี่ยเอาหน้าดาราไปใส่แล้ว
อืม
อืม ค่ะ
โอ้เรื่องราวของเขาที่สนุกมากครับแต่เวลาหมดแล้วครับอาจารย์ครับโอ้กราบขอบพระคุณมากเลยนะครับที่แชร์
ครับ
ค่ะ
ข้อมูลกันวันนี้เราทั้ง 3คนก็ต้องลาคุณผู้ฟังไปเลยนะ
ครับ ครับ
ลาไปพร้อมกันเลยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ